สวัสดีครับท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่านพบกับผม ไปมั่วซั่วการท่องเที่ยว เที่ยวนานเพราะกลับบ้านไม่ค่อยถูก เที่ยวให้สนุกสุดๆแล้วหยุดตอนที่หมดตังค์ วันนี้ผมไปพาเด็กๆไปเที่ยวน้ำตกห้วยหลวงอำเภอนาจันหลวยจังหวัดอุบล
โอ้ยอยู่ห้องน้ำ
ที่จริงแล้วความตั้งใจของผมนะครับพาเด็กไปเที่ยวด้วยและก็ ไปทดลองกล้องตัวใหม่ก่อนที่จะออกเดินทางไปเขมรไปลาวจริง ปรากฏว่า
กหลังฉันอยู่เลย
ผมไปเจอเหตุการณ์อื่นนะครับแทนที่จะลองกล้อง เกิดรถมีปัญหาขัดข้องนะครับเดี๋ยวไปดูกัน ว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดเรื่องขึ้นแล้วครับขับรถมาเที่ยวน้ำตก ขึ้นที่สูง ใช้รอบสูงไปหน่อยความร้อนขึ้น หม้อน้ำแตกเลย นี่เห็นไหมครับ ผมก็รถเป็นอะไรดังปุ๊บ แล้วเห็นควันแตกนี้เราอย่าไปเติมน้ำทันทีครับเปิดให้มันเย็น ก็ยังดีว่า ผมมา ใกล้ถึงน้ำตกแล้วก็เลยให้ เด็กๆกับผู้หญิงเดินไปก่อนอีก400 เมตรเอง ก็ให้เดินไปเล่นน้ำรอในระหว่างนี้นะครับผมก็เลยไม่ไกลมากจากบ้านประมาณ 40-50 กิโลเมตร
นี่บ้าหรือเปล่า
ก็เลยโทรให้ลูกชาย เอาอีพ็อกซี่มาแก้ไขก่อนก็คือใช้กาวร้อนกับอีพ็อกซี่ปิดตรงนี้นะครับผมเคยปิดหนาๆเมื่อก่อนอยู่ได้หลายปีเลยแต่เปลี่ยนมาใหม่ๆนะครับเป็นแบบพลาสติกไม่ทนเลย ยังดีที่ไม่ไปแตกที่ต่างประเทศ ไม่งั้นก็งานเข้า มันจะมีเซ็นเซอร์อุณหภูมิอยู่ตัวนะครับถ้ามีปัญหามันจะหยุดการฉีดน้ำมันหยุดการจ่ายไฟให้หัวเทียนเพี้ยนไปหมด ไปกัมพูชามาเป็นพันๆโลนะครับว่าจะไปลาวต่อ ดีว่ามันมาเป็นไม่ไกลบ้านมากเท่าไหร่ อุณหภูมิเริ่มลดแล้วครับเดี๋ยวผมเติมแล้วก็ ไปรอเด็กๆที่แก่งกะเลา ส่วนด้านนู้นนะครับ ก็ขึ้นไปฝั่งโน้นนู่นนะครับตามถนนลาดยางก็ น้ำตกห้วยหลวงซึ่งต้องลงลึกตัวนี้400 เมตร เดี๋ยวค่อยขยับไปอีกนิดหนึ่ง วิธีการก็เราดูที่เข็มความร้อน เห็นไหมครับลองบิดกุญแจเห็นไหมมันตกลงบ้างละ
แอสตัน สวัสดีค่ะ ขอให้เดินทางโดยสวัส
จะให้ดีก็รอให้เย็น แล้วค่อยๆขับขึ้นไปเรื่อยๆครับ จริงๆแล้วสาเหตุผมมาหาเจอทีหลังนะครับเนื่องจากว่า พัดลมระบายความร้อนฟิวขาดคราวนี้เมื่อเราวิ่งทางเรียบธรรมดานะครับมันก็ได้ระบายความร้อนความร้อนก็ไม่สูงมากน้ำไม่เดือดมากคราวนี้พอตอนขึ้นเขาทั้งวิ่งช้าไม่ได้เป่าหม้อน้ำวิ่งช้าแล้วก็ขึ้นเขาด้วยเราต้องเร่งเครื่องยนต์ เยอะนะครับตั้ง 2,000 กว่ารอบตลอดทั้งเร่งเครื่องแล้วพัดลมไม่ระบายน้ำมันร้อนมากมันเดือดแล้วมันระบายออกหม้อพักไม่ทันแรงดันเลยสูงก็ทำให้หม้อพักภูมิทนแรงดันไม่ได้ก็เลยแตกนะครับ เมื่อมันแตกแล้วน้ำไม่มีในระบบก็ความร้อนผิดปกติไปเซ็นเซอร์เครื่องก็ทำงานผิดไปหมดได้แต่ภาวนาอย่าให้ฝาสูบเป็นอะไรนะครับ ก็อย่าเติมน้ำทันทียังดีที่ผมมาพังแล้วมันมีบริเวณที่ มีน้ำไหลอยู่นะครับก็เลยค่อยๆตักน้ำข้างทางนั่นแหละเติมไปเรื่อยๆใจเย็นๆให้เปิดให้มันเย็นไว้ก่อนนะครับถ้าร้อนๆเราไปเติมเลยนี่คือ จากร้อนๆแล้วมาเย็นมันฝาสูบโก่งได้นะครับ
ตอนนี้ก็เติมน้ำ เพื่อให้ได้มา
ตอนนี้เติมน้ำแล้วก็พอที่จะขับขึ้นบนลานจอดรถของอุทยานนะครับบริเวณวันนี้คงไม่ถึงน้ำตกแล้ว
ถึงจุดพักรถ จอดรอเด็กๆ ตอนนี้มาถึง ลานจอดรถแล้ว เดี๋ยวจอดให้เย็นๆแล้วก็โทรตามลูกชายเอากาวมาติดก่อนแล้วก็เติมน้ำให้เต็มลองใช้ดูนะครับไม่ได้จริงก็คงต้องเปลี่ยนหม้อน้ำ ที่จอดรถ จักรยานเวลาทำการ 8:30 ถึง 16:30 แก่งกะเลา เขตปลอดขยะ เจ้าที่ป่าไม้ นั่งทำงานอยู่ น้ำลึก2 เมตร ก็ต้องดูคำเตือน นี่นะครับ ถ้าสีเขียวก็สถานการณ์น้ำปลอดภัย โอ้มันลื่น ถนนลื่นจริงๆดูผีเสื้อครับ เป็นฝูงๆเขา บินวนๆกัน
รถเสร็จยัง
ม่วนอยู่บ่
มวน
ยังลอยม่งเอากาวมาใหายอยู่
ยังทันได้หอดได้อยู่
โอ้ยจะว่าไกลๆบ่ แต่เฮามากก็ตั้งหลาย
แต่ว่า เขายางมานึกว่าจะมันไกลเลยที่แท้ยัง
บ่ตาย400 เมตรยังวะ ป้ายนี้สวยดี ไม้จริงหรือเปล่า มันจะปูนครับไม่ใช่ไม้ โอ้เหนือปูนผมนึกว่าไม้มองไกลๆ แล้วนี่อะไรสมอง อะไร สัญลักษณ์อะไรแบบนี้ไม่เข้าใจ เส้นทางศึกษาธรรมชาติแก่งกะเลาน้ำตกห้วยหลวง เดินตรงนี้ลัดลงไปนะตกห้วยหลวงได้ แก่งกะเลา กรุณาถอดรองเท้าเขาไม่ได้ห้ามนะครับแต่มันใส่ลงไปแล้วมัน น้ำเย็นดีโอ้เย็น เด็กๆเห็นฝูง ผีเสื้อครับ ฝนก็ทำท่าจะตก มืดๆมาแล้ว เดี๋ยวต้องพาไปที่
หอดแล้วเพราะว่าไอ้ลงมาในน้ำเรียบร้อย
หน้าน้ำตก
ว้ายมา
ตอนนี้ลงไปที่หน้า น้ำตกลานจอดรถหน้าน้ำตกเดินเท้าอีกนิดหนึ่งจริงๆขับรถไปด้านซ้ายมือก็ เข้าไปที่จุดเดียวกันแต่ว่าพอดีรถมีปัญหาผมเลยมาจอดที่ บริเวณแก่งตรงนี้แล้วก็ค่อย เดินไป อะไร สวนพฤกษศาสตร์ 3,000 ปี ต้นอะไรเนาะ
ต้นนี้บอก แต่เรียนบ้านแม่
ไป เส้นทางธรรมชาติครับเย็นสบายดี เสียงน้ำตก เป็นป่าไม้ร่มรื่นเย็นสบาย เดินธรรมชาติ เนี่ยน้ำมันก็มาไหล เดินริมนี้แหละ ตรงนี้เป็นสะพานข้าม ไปฝั่งนู้น ไม่ใช่ครับ ไม้มันโค่นขวาง มันล้มโค่นขวาง โอ้
หลังจากเดินเล่นในป่ารอนะครับ รอกาวอีพ็อกซี่กาวร้อน ก็ แล้วก็กลับมาที่จุดเดิม
จะแลนเรื่องสิ
คงไม่ไปถึงน้ำตกแล้วงานนี้นะครับ เกือบได้นอนกับลิงกินข้าวลิงแล้วครับ อยู่ในป่าคนเดียวเมื่อกี้นี้โอเคนะครับ คลิปนี้ถึงจะไม่ ประสบความสำเร็จไปไม่ถึงน้ำตกเดี๋ยวบางทีผมอาจจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปคนเดียวนะครับ ไปเก็บบรรยากาศก่อนที่จะเดินทางจริงไป กัมพูชาและลาวอีกรอบ ก็โอเคครับ เสนอแนะสอบถามพูดคุยทักทายนะครับรายงานตัวคอมเมนต์กันครับ
ตอนนี้พอก พ็อกซี่แล้ว
ด้านล่างคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ
กลับถึงบ้านค่อยแก้ไข ไปทำใหม่
นี่พอกอีพ็อกซี่ไว้แล้ว
หัวหน้าแตก
ลูกชายมาส่งก็มอไซค์สเตอร์หมดอีก
ยากาวแล้วครับผ่าแหก
ได้พี่อนุรักษ์คนนี้นะครับ มา
ไปเบิ่งเจ้าของเด้อ
ส่งลูกชายขึ้นมานะครับนำกาวนำเครื่องมือขึ้นมา
ดูในเพจ
ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ไปมั่วซั่วการท่องเที่ยว
ก็โอเคนะครับ กดติดตามกันด้วยให้กำลังใจในการท่องเที่ยวขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ
รถเทยังอารมณ์ดีกันอยู่ เบิ่งที่เราเป็นนั่งที่เราเฮ้ย